รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธีรับมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพิธีรับมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพบก โดยมีพลเอกณัฐวุฒิ นาคนคร รองผู้บัญชาการทหารบกประธานในพิธีมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพบก พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจและบุคคลพลเรือนจำนวน สี่สิบแปด คนเข้าร่วมพิธีในการนี้นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตหนึ่ง และแพทย์หญิงนุชรินทร์ อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องหมาย ในขณะเดียวกันนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมให้การต้อนรับ สำหรับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์เป็นเครื่องหมายทางการทหารที่มีเกียรติอันน่าภาคภูมิใจและหวงแหนของทหารรบพิเศษในการประกอบคุณงามความดีในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจต่างๆของหน่วยรบพิเศษและกองทัพบก ซึ่งเกิดผลดีต่อประเทศชาติสมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์เพื่อพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยให้มีความมั่นคงสืบไป ซึ่งเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักกระโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์มีลักษณะเป็นรูปร่มชูชีพอยู่เหนือเอราวัณปักด้วยดิ้นเงินหรือวัสดุเทียมดิ้นเงินระหว่างเศียรเอราวัณกับขอบกระโปรงร่มมีปีกนกสองปีกปักหรือทำด้วยดิ้นทองหรือวัสดุเทียมดิ้นทองบนพื้นสักหลาดสีแดงกิ่งกลางร่มชูชีพมีดาวโลหะสีน้ำเงินหนึ่งดาวและช่อชัยพฤกษ์โลหะสีน้ำเงินโอบใต้ดาว ลักษณะปีกด้านบนตรงหรือโค้งได้เล็กน้อยโดยเครื่องหมายที่ได้รับนี้จะมีศักดิ์และสิทธิ์เทียมเท่ากับนักกระโดดร่มประจำกองทัพบกด้วยเช่นกันนำเสนอข่าวโดยไทย Siam News ออนไลน์ข่าวภูมิภาคสนธยาศรีดีลำดับภาพรายงานสวัสดีครับ
การจัดชั้นร่มชั้นกิตติมศักดิ์นะครับสำหรับ